นักไวรัสวิทยาเผยงานวิจัยพบ RNA ของไวรัสในอุจจาระผู้ป่วยโควิด เมื่อปีที่แล้วก็มีงานวิจัยแบบนี้ที่ประเทศจีน ตั้งแต่สายพันธุ์เดลต้าว่าตรวจพบสารพันธุกรรมหรือ RNA ของไวรัสโควิดในอุจจาระของคนไข้ มีงานวิจัยชิ้นล่าสุดจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดสหรัฐอเมริกา ได้ตรวจหาปริมาณสารพันธุกรรมของไวรัสจากตัวอย่างอุจจาระของผู้ป่วยโควิด -19 ในระยะเวลาต่างๆ พบว่า 50% ของผู้ป่วยสามารถตรวจพบ RNA ของไวรัสภายใน 1 สัปดาห์ ที่น่าสนใจก็คือผู้ป่วยเหล่านี้ถ้าตรวจ RT-PCR จากตัวอย่างที่เก็บจากโพรงจมูก หรือลำคอจะเป็นลบหมดในเดือนที่ 4 อีก 12.7% ของคนที่ยังตรวจเจอ RNA ของไวรัสในอุจจาระ บางคนสามารถตรวจพบได้ยาวนานถึง 7 เดือน แนะนำทำความสะอาดห้องน้ำในช่วงที่กักตัวหรือว่าหลังกักตัวแล้วปิดฝาให้สนิทก่อนที่จะกดชักโครก ช่วยลดความเสี่ยงของการแพร่กระจายเชื้อได้ในขณะที่เราไม่รู้ว่ายังสามารถแพร่กระจายเชื้อได้ไหม การทานอาหารประเภทไฟเบอร์จะช่วยในการกำจัดสิ่งที่ตกค้างในระบบทางเดินอาหารออก ไฟเบอร์พรีไบโอติกไม่ได้มีแค่ไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้เท่านั้น ยังมีพรีไบโอติกสำหรับเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีในลำไส้และยังให้วิตามินที่ช่วยในการเสริมสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันสำคัญเลยเบต้ากลูแคน 1316 อาหารของเซลล์ภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะ FC อาจารย์แม่ทานมาตั้งแต่สมัยรุ่นเดลต้าแล้วค่ะ อย่าลืมดีท็อกระบบทางเดินอาหารกันนะคะ